มวยซ้ายแล้วครับทางด้านของก้าวหน้าหัวทิ้งด้วยขวาครับกลายเป็นมวยชกยาวโอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับก้าวหน้าสองผู้ใหญ่ณรงค์ ผู้ต่อสู้อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจต้อนรับเหนือพิฆาตสอบตทับทะลุ กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์สายันนะครับ อ่ะโอเคครับดูตัวกันแล้วชกไม่ชก ไม่ชกก็กลับบ้านเสีย <laughs> เออไม่ต้องจ่ายค่าตัว อ้าวพันมือเรียบร้อยแล้วครับมงกุฎเพชรพันมือยังเอายังจับใครอยู่เป็นพันมือแล้ว มวยจะชกแล้ว เตรียมความพร้อมไว้เลยครับ มายืนทำเป็นพระเอกไม่ได้ครับ มาเพื่อจะชก ต้องเตรียมตัวครับพันมือแต่องค์ทรงเครื่องต้องมาทางมือครับเที่ยวไปจีบสาวเล่นไม่ได้แล้วครับ เอาดูครับคู่นี้ครับ อาจารย์สายันครับชี้ขาดบนเวที คู่ที่หกของรายการครับก้าวหน้าสอผู้ใหญ่ณรงค์แดงครับจากถ้ำทะลุอ้าวดาบีเบกเมืองถ้ำทะลุครับ เจอกับเหนือพิฆาตสอบตถ้ำทะลุครับ อ่าครับยกที่หนึ่ง โอ้ โห เสียงดังฟังชัดครับทีม แม่ดูครับ ชื่อนี้น่ากลัวครับทั้งชกทางด้านมุมน้ำเงินเหนือพิฆาต นักเลงกันทั้งคู่ครับ นักเลงขึ้นมาสู้บนสังเวียนเลือดบนผืนผ้าใบลูกผู้ชายในแบบฉบับมวยไทยครับ อ้าวครับชกเสร็จ ก็เป็นเพื่อนกันครับ ไม่มีอะไรค้างคาใจนี่คือกีฬามวยไทยครับ ไทยทุกส่วนสัดส่วนของร่างกายและเป็นศีรษะ เอาครับเหนือพิฆาต แม่ ออกลูกฉลาดตั้งแต่แรกๆเลยทางด้านของก้าวหน้า ชื่อดีครับก้าวหน้าเตะขาอ้าวครับปีเป๋ครับ ก้าวหน้ากับเหนือพิฆาต นะ เตะขาครับทำท่าสะดุ้งโอ้โหดูลีลาครับโดนกันโย ถูกต้องแล้วครับมวยไทยคู่กับการศึกษาครับหลายคนนี่ ประสบความสำเร็จกับการชกมวยมาแล้วครับ รับราชการทหารตำรวจเยอะแยะไป เอาแยกครับ ระยะหนึ่งครับเอาแต่ตัวเตะ ได้เตะไปครับใส่ไปเลยครับมวยไทยครับ ต้องอย่างนี้ครับ โอ้ โอ้โห คนกิจเจ้าเป้าครับเอาพี่เลี้ยงครับอย่าไปยุ่งครับ อย่าไปยุ่งแล้วก็อย่าไปจับเชือกครับอย่าไปตกเวที เอา รักษามารยาทครับพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายครับทั้งสองมุม หน้าที่ของนักมวยชกไปครับบนเวที แพ้ชนะเป็นเกมของกีฬาครับ ตูมวยครับเตะมาเตะขวาตอกยางต่อขวาโอ้ตอกยางทีครับ ทางด้านหมดยกครับก้าวหน้าครับ มาพร้อมเสร็จแล้วทาง แต่รายการมวยดีๆครับที่สนามมวย โน่นเลยครับเบตงครับ หมวดเจริญฝากมาครับรายการมวยวันที่หก คู่มวยนี่แม่อีกสักครู่ครับจะเรียนให้ทราบเอาบนเวทีครับยกที่สอง ก้าวหน้าครับรูปร่างโครงสร้าง ตัว ฟันกว่าครับ แบบมาที่ทางด้านของเรือพิฆาต โอ้ โดนหน้าตาแม่แววตาของ แกนี่ เอาเรื่องเตะหน้าเตะตาเพื่อน ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าร้องสับสองสองคืนโอ้ มีคนละเล่ม แม่ มีคนละเล่มครับสับใช้ได้ทุกสัดส่วนครับยกบนศีรษะครับหมัดเท้าเข่าศอกมวยไทยสองเท้าหนึ่งสมองสองมือ เอา กระจับน่าจะเคลื่อนที่ครับไม่เป็นไรครับ อย่าไปยุ่งกับเขตปลอกอาวุธของสุภาพบุรุษลูกผู้ชายครับ เตะได้ทีบได้กระจับครับอย่าไปตีครับมันผิดกติกาเตะขวาครับเตะขวาเข้าไปเล่นงานฐานล่างจอดยางทางด้านของแม่เตะขวาต่อยขวาคืนนะครับเหนือพิฆาตอ้าวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวได้เรื่องครับ โดนปล่อยๆโดนหนักๆครับไม่บังครับเดี๋ยวยับแดงได้ เข้ารัดวงในกดตีไม่ได้แยก ครับสองเตะซ้ายเข้าไป ซ้ายครับซ้ายหน้าของก้าวหน้าโดนขวาขวาปืนไปยังไม่โดนเดินเข้าไปเดือพิฆาตเล่นงานซ้ายเข้าไปนี่คือหมัดเทพควายครับโอ้โห หมัดเทพควายก็มาเอาเตะมาครับ เอาคืนไหมครับทางด้านของเดือพิฆาต วันนี้ครับ โอ้ หมดยกครับ เก้าครับเรือนแสนอนุรักษ์มวยไทยเบตงกับยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส สิบครับกุมารน้อยสอเกษมศึกอัดกับเตะหากินบางยิกมวยไทย นี่ครับ สิบคู่ครับที่ผมได้ประกาศไปครับ ขอความกรุณาครับหัวหน้าคณะนักมวยพี่เลี้ยงครับแต่งองค์ทรงเครื่องร่วมไม้พันมือให้เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับชมกันต่อครับยกที่สาม จับในครับ เอาเรียกเข้ามากลางเวทีเข้ามาครับไม่ต้องไปหนีไปไหน ยกนับครับซ้ายเข้าไปรับประทานแข้งซ้ายของเก้าหน้าไปครับ โอ้ ครับ น่าเกลียดน่าชังครับ แม่แทงเข่าจังหวะนี้ครับยังไม่เข้าเป้า เหนือพิฆาต เหนือพิฆาตครับกระตุ้นแทงนี่ก้าวหน้าครับกลายเป็นมวยซ้ายแล้วครับทางด้านของก้าวหน้าคนละทีครับ แม่ ดูแล้วครับเสียวไส้ครับเสียบขวาเข้าไปตีขวาโต้คืนแยกครับแยก ไปครับทางด้านของเหนือพิฆาตกางเกงสีน้ำเงินกางเกงโอ้โห เสียหลักล้มลงไปครับ เกรดสูงไปนิดนึงครับทางด้านของก้าวหน้า ขวาออกครับทางซ้ายทางขวาครับกลายเป็นมวยชกยาก ตัวลงสองครั้งครับ อ่ะจะจับมีปัญหาหรือเปล่าครับ อ่ะดูครับ อ่าขอขอเวลาครับจะจับ มีปัญหา อ่ะลงมาแต่งใหม่ครับลงเลยครับลงเลยครับเอ่อนักมวยครับอยู่ที่มุมเลยมุมกลางครับมุมกลางครับ เอ่อคู่ต่อไปครับ ตามกันต่อครับ วันนี้ครับประเภทมวยมันอีกกลับมาลาศึกครับ นี่ ทีมงานของ เอ่อนายกวิครับ ท่านประจักษ์ ชาติตรีครับโอ้ เน้นแข้ง ตีเข่าขวาครับ อย่าไปจับเชือกอย่าไปเกลียดเชือกครับ เอา ตีไม่ตีใครตีใครใครตีใครครับตีไม่ได้แยกออกมา ร่วมด้วยช่วยกันครับ สร้างต้นกล้าครับส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนต้นกล้าก้าวหน้าสู่นค เอา เตะเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเตะไปเรื่อยทางด้านของก้าวหน้า ยกที่สามครับ น้ำมันใครจะหมดก่อนใครครับใครเจอน้ำมันน้อยกว่าใครวืดครับ ซ้ายขวาวืดเตะทางด้านของก้าวหน้าเตะขาครับแม่ลงล่างครับสับศอกเข้าไป โอ้แยกครับแยก วันนี้ครับอ้าวครับหมดยกครับ พัก แล้วก็เครื่องเสียงครับฟังโซ่ของเราครับทั้งชุดพร้อมกับผู้บรรยาย มาจากนักสิงหานครครับ เมื่อคืนครับ ยังไม่ได้นอนเลยครับรักมวยต้านภัยยาเสพติดสาธิตมวยไทยครับ ตามต่อครับยกที่สี่ ยกที่สี่ครับ มาแล้วครับ ก้าวหน้า กับเหนือพิฆาตชื่อน่ากลัวครับ ยกนี้ยกสำคัญทำได้ทำไปครับ มวยไทยมรดกไทยครับมรดกโลกต้องทำในสมองสองอ้าว สะดุ้งครับ เดินเตะขาพับนอกอย่างนั้นโอ้โห แม่ สุยเซ่ครับทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับอ้าวเตะขาครับวงใน ตีไม่ตีครับ อย่าตีไม่ได้ ขอบคุณครับคุณมาโนสศึกสักมวยครับมอบฉลามบุกครับ มอบฉลามบุกให้กับโปรโมเตอร์คุณชัยยุทธ ตีขาขวาครับเท ดูแต่ทั้งคู่อยู่ครับด้านล่างครับ เหนือพิฆาต ลุกขึ้นมาครับ เอา กางเกงหลวม ลุกขึ้นมาแล้วครับกางเกงเตะขาจอดยางเตะขาจอดยางเตะไปเรื่อยครับ เตะไปจุดเดิมครับก็เตะเล่นตีขาขวาแย่ครับ กรรมการชุดนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับเออ ชุดน้ำดีอีกชุดหนึ่งครับ ยกที่สี่ครับ ไม่สู้ก็ไม่มีวันชนะมวยไทยครับนี่คือมวยไทยนี่คือการต่อสู้ ที่ฝรั่งมังค่าแน่นอนว่าน่ากลัวที่สุด ในปัจจุบันนี้ ฝรั่งมังค่าครับแม่หักมวยไทยจนเป็นแชมป์สามมวยมาตรฐานไปแล้วครับ สามมวยเวทีมวยลุมพินี เออ หมดไม่หมดเตะขา อ้าวครับ ยืนยันด้วยหัวใจ ส่งเสริมเจรนายได้เลยครับ หัวใจดีครับประเภทหัวใจใหญ่กว่าตักเสียเข่าซ้ายครับก้าวหน้า ตีไม่ตีครับโอ้ตีครับพยายามจะตีเข่าสู้ทางด้านของ เจ้าเหนือ พิฆาตครับแต่ว่าชกไปยังไม่โดนเตะขาอ้าวเริ่มลุกกลับมาแล้วครับยกสองมา ไปลงพักครับ อย่างนี้เสียแรงครับ ผู้โดนพักเสียแรงเยอะครับ ลงไปพักทางด้านของก้าวหน้าครับสำหรับน้องพิฆาต ใครตีใครเอาค่อยๆลุกโอ้โห ทำท่าจะลุกช้าครับ ดูครับ ทีมงาน ทีมงานของนายกอีครับประจักษ์ชาติมนตรี ลงลงไม่อยู่โอ้ น้ำมันจะหมดไหมครับ ทับหนึ่งนี่หมดแล้วครับ ยกสองมาหมดหมดครับ แม่ ร้อยตั้งหู พอแห้งแล้วพี่น้องเออ เออคู่ต่อไปครับ เตรียมความพร้อมครับจอมโหดฮะ จอมโหดกับรถถังเล็ก นะครับคู่ต่อไป หลังจากนั้นครับคู่แปดครับเทียนชัยโรงเรียนนราธิวาสกับขุนเดชบัณฑิตมวยไทย คู่ที่เก้าครับเรือนแสนอนุรักษ์มวยไทยเบตงกับยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส แล้วก็คู่ที่สิบครับเป็นหน้าที่ของยอดกุมารสอเกษมสุขกับเดชากิบัณฑิตมวยไทยอ๋อพี่เลี้ยงครับ ขอความกรุณาครับพี่เลี้ยงเดี๋ยวเชือกจะขาดอีกฮะ ลงเลยครับพี่เลี้ยงครับ ไปสอนด้านล่างก็ได้ครับ อ่า อ่าคุณหมอครับคุณหมอครับนักมวยเป็นลมเลยครับคุณหมออ่า ดู ดูแลนักกีฬาด้วยครับเอ่อไม่ต้องเป็นห่วงฮะเรามีแพทย์สนามคอยดูแล หมดถังครับ น้ำมันหมดหมดแรงจริงๆครับว่าสู้ สุด ฝีมือแล้วครับสู้เต็มที่แล้วครับ มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะครับขอเสียงตบมือให้กับท่านกำนันนพดลชัยวัฒน์หน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่าน